ครับสบายดีสบายดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้แม่น้องปามี่ก็ได้เดินทางมาเฮือนน้องเต้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็บ่ได้มาแต่โดนเติบแล้วเนาะ ก็มาถาม เรื่องอาการของน้องเต้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลาย แม่น้องปามี่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปหาน้องเพิ่นกันเลยเนาะ
สบายดี
สบายด
สบายดีี
โดยสบายดีสาวเต้า
สาวเก่า หรือว่า
เออสาวมะนาวเนาะ
สาวมะนาว
เพิ่นเปลี่ยนชื่อเลยเด้อทุกคน
บ่ได้มาหาเพิ่นโดนเติบเนาะ
โดยแม่นแหละ
สาวบุญเปียง
แต่ว่าจะไทยจะมาหาว่าติไว้ไทยนะมาได้บัญชีใหญ่เนาะมาวันนั้นเนาะ
มาอยู่ แม่น
มีมักสีดาใหญ่บ่
มาวันเสาร์เด้
เพิ่
เออไปขวบ
นเอามา
แต่
ไปได้นี่
สีดาใหญ่ให้
ว่าคือสาวพิณนะตั้งแต่เพิ่นมาแต่ไทยยังบ่ทันได้มาจักเทื่อ
แม่นบ่
มาเกี่ยวบ่
แม่น
เกี่ยงได้จ้ะ
ยังแหละ ตั้งแต่มาไทยหากะมา
นี่เองกะเทื่อที่สองนี่
ที่ 29ไปอีกวันที่วันนี้วันที่จะสองบ่
แม่น
วันที่29 ไปอีกบ่
มื้อนี้วันที่ 22มื้อนี้
29ไปอีก
ไปเอายาบ่
ไม่ใช่ยาเอายา
อืม
ผู้ใหญ่บ่พาไปผู้ใหญ่ใจดี
ไม่ค่อยกึมเก่า
อืม
เป็นอะไรอาการ
ฮะ
เป็นอะไรตอนนี้นะ
ดีขึ้นอยู่บ่
ว่าดีขึ้นอยู่ยากะ
จิตใจ อืม
มันอยากไปดินน้ำมูยไปให้ล่ะ หมูว่าดินที่ใครแน่
แม่นบ่
อัน ว่าดีขึ้นอยู่หักคือว่าอยากแล่นไปซะมื้อน่ะ
เนี่ยหนูขอขนมเพื่อนง่ายเตียง
เอ้า
เดินไปขอ
เพิ่นเอามาให้
เตียงทอง
ขนม
อยู่กะ
ชาแนล
อืม
ว่าเพิ่นเอามาให้ม่วง
เตียงเขามีเงินเฮียนต่อยี่อีกว่าได้เป็นครูยังเนาะ
อืม
อืม
แม่นแหละตัวอยากเป็นครู
แม่น
เออ
ตะกี้เรียนฮอดปใด
ภาษามึงเนาะ
ฮอดป 3แล้วได้ออกบ่
แม่นแหละ
เฮียนน้ำหลังงูไงฮะ
<laughs>
ออกไปบอกคนเด้
อืม
เพิ่นออกมาขายเครื่องบ่ ขายจังกระติบข้าว
ขายหยังตอนนั้น
ตอนนั้นขายตลาดนัดนี่เนี่ย
ขายหยัง
อืม
ขาย
ขายยังขายไม่
กบขายเขียดบ่
ให้สุ่มคมยังหลายอย่าง
อืม
ของ 5,000ได้สุ่มอันนี้
อืม
ตะกี้กองเท่าใด
ไม่ได้ พันเดียว
อา แสดงว่าความจำเราดีเติบนะ
เป็นได้ไปอยู่พุ่นก็
ถ้ายังจำได้เบิด
ดีอยู่บ่สบายอยู่บ่หรือว่าลำบากบ่
ดีอยู่ดี
ดีอยู่
ไปอยู่ไทยเพิ่นบ่ได้คิดอยากแล่นไปเล่นบ่
เพิ่นพาไปใส่เอาไปธาตุพนมนี่นะ
โอ้
เออ
เรายังบ่ได้เคยไปเนาะ
ไปไหว้ธาตุพนมไหว้พญาตุค่าหายดีไว้
อ้าว
ไหว้พญาตุค่าหายไป
อืม
ดีแล้วเจ้ายังได้ไป เองยังบ่เคยไปจักเทื่อ
ไปธาตุพนมเลย ธาตุของ
อืม
คนขายหลายบ่
หลายอยู่จักมันเผากะ3 มัด50 บาท
<laughs>
ประมาณนี้
3,050 บาท
เขาไปเอาเงินลาวเท่าไหร่
เพิ่นบ่เอาบ่ เอาแต่เงินไทย
ขวบมุกทหารว่าขวบมาวิทย์ฟังลาวจะเพิ่นเอาเงินลาว ที่ไทยจะเอาเงินไทย
อืม ดีเนาะเพิ่นพาไปเที่ยว
เห็นบ่อันเองเด้งนางกับผู้บ่าวนะ
บ่เห็นแล้วอยู่ไส
ช่องกึมชิโน่เด้ กึมชิโน่เหี่ยวว่าชื่อเห็นแล้ว
บ่
อืม เพิ่นโปรโมตช่องอีก
ผู้บ่าวอยู่ไสผู้บ่าวเจ้านั่งนำนะ
เฮ็ดงานเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพันงัวพันควายพันแล้วก็
อ๋อ
หูเป็นยาวได้งัวพันเนาะ
แม่นแหละ
หูเป็นยาวแล้วใส่ตั้ง
อ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคืน
ม
ใส่ต่าง
ผู้บ่าวเจ้าน่ะบ่
พอเราประเทศจีน
อ๋อ
อ๋อ
พอเราประเทศจีนเราสิมาดินอยู่จักมื้อนี่
มาหาอยู่พี่บ่
แม่นดูเลยนะ
อืม บ่ได้มีอันโทรศัพท์โทรหากันซ้ำเนาะมาแบบนี้ห่างกันหลายมื้อคิดฮอดกันแล้วบ่
อืม
<laughs>
นั่งกินข้าวนำกันอยู่ แต่ผู้สาวมีโทรศัพท์
อืม ผู้สาวว่าบ่มีโทรศัพท์ก็บ่ซื้อให้เนาะ <laughs>
ที่แต่บอกไม่บอกตอก
ผู้บ่าวเจ้าบ่
ถุงยางหาลูกสามถุง
ผู้บ่าวเจ้า
แม่น
เพิ่นว่าผู้บ่าวเพิ่นที่ว่านั่งกินข้าวนำกันนั่นเด้
อ๋อ
ไปกินหยังตอนน่ะ
กินปลาพาเพิ่นไปกินข้าวกินปลาอะไรกะเก็บของ
อืม
โอ้
ปลามีหมากไม้หมากตอกตามท่าจะช่างนะ
เย็น อืม
ลาบชีน
โอ้
เป็นหยังอันเหตุผลที่แบบอยู่ๆต้องแล่นไปนี่แบบเป็นหยัง
จะไปดินแค่ย่าอีกก็ไปบ้านน้อยบ้านปลาย
เหตุผลก็คืออยากไปลิ้นอยากไปลิ้น
ไปดิน
เออแบบขอเพิ่นได้ซะบอกเพิ่นก่อนบ่ได้บ่
โคเพิ่นบ่ให้ไป
เพิ่นย้านเจ้าไปทั่วทีปเนาะ
ขอเพิ่นแล้วบ่ให้ตัวไป
แม่น
ก็เลยต้องแบบหาสิไปนี่ต้องคิดก่อนบ่
คิดวางแผนบ่
คิดว่าสิไปไสก่อนสิ
อืม
แล้วก็แล่นไปเลย
อืม
วันนี้เพิ่นย่าไปแล้วบัดนี้เพิ่นได้โทรทัศน์เบิ่งนะบัดนี้
ยาแล้วมีตาไปไทย
หึ
ที่เจ้าเก้าไปไทยอีก
ถามไปไทย
อืมพาไปไทยอีก
ไปบ่
โอ้
ขี่ไปโก้นั่งข้างหลังก็ได้
ย้านเมารถกัน
นั่งข้างหลังยันไว้บ่มีเงินแล้วไป
เมาเลยกับเฮาก็ถือ เอาเพชรโป้หัว
โอ้
จะตำหุ่งไงเนาะ
ตัวไปตัวนั่งทางหลังบ่ทางหน้า
ยากบ่
อืม
ตัวไปน้ำเพิ่นนะตัวนั่งทางหลังบ่
ข้างหลังก็นั่งข้างหน้าก็นั่งเถอะ
บ่ได้เมารถบ่
ไป
ไปไทยนะ
ไปไกลบ่ได้เมาไปใกล้มีสวรรค์นี่บัดเมา
เออ
แต่ว่าผู้คำ
สั่งว่าแท้
เฮากินบางไม้บางตอกกินได้ย่างเข้าไปเมาเด้เมาบ่กินแค่นี้
เออแม่นแหละเนาะ
มันสิออกปากเลยกินมันเมาเอง
แมวบ่แมวจะบ่
แม่น
แมวเจ้าบ่นำเป็นตาแพงแท้
ดื้อแน่เลย
ตุ้ยเนาะ
เอามาแต่ไสเด้
เพิ่นมาจากตุ้ย
มาแต่สวรรค์
อืม
ยามัน
หมู่เพิ่นว่า
เพิ่นย้านคนหล่นใส่
สิดื้อนี่นะ เพิ่นจับไปเทื่อนึงเนี่ยผมฮอดหน้าบ้านนี่เด้
มา
เออ
บ้าน
อีกบ่
ในวิวน่ะหน้าแก้งผมจับไปน่ะอาบน้ำมันยังเช็ดตัวป้อนข้าวมันปลาน้ำอะไรเดี๋ยวยังหน่อยนะ
เออ
มาทุบมาทุบมา
ถ่ายรูป
อืมอืมอืม
น่ารักแท้อย่าใกล้จันหูดังหลายคน
อ่ะ ถ่าย
ไม่ได้
เข้า
รูปใหม่ก่อน
มันเปิดตู้มันก็พอดไปได้ไง
แมวนี่
เอาแล้ว
ว่าสร้างว่าแท้
แมวก็พอดว่านี้เออ
จับมือเนาะ
อืม บ่แม่นเจ้าบ่จักพานพอด
อืมตายก่อน เป็นชาวบ้านโยมมุ่งแล้วเป็นปุกปุกปุกนะ ปุกกับโยมมุ่งแล้ว
เป็นปุ๊กบ่
โยมมุ่งแล้วนะ
ชื่อหยังแมวน่ะตั้งชื่อให้
อีดื้อ
อีดื้อ <laughs> มันดื้อบ่
มันดื้อ
มันดื้อชื่อให้อีดื้อเนาะ
23ตัวก็ตายสองรถโก้เขาเหยียบเจ้าไฟเหยียบบ่เว้าอีใดเลยฟังถิ่มรักไพ่ฟังมัน
อืม เออ
อืม
สงสัยมัน
ฟังถิ่ม
ตัดหน้ารถเขาเนาะ
ตันหน้ารถเขา
มื้อนี้เป็นแนวใดกินข้าวกินน้ำกินยาแล้วบ่มื้อนี้
กินได้กินแต่เช้ากินแต่ตัวแรง
อืม บ่ได้รู้สึกอยากนอนแล้วบ่บัดนี้
บ่
กินยา
มันดึงไงเด้
ดึงแล้ว
ดึงเนี่ยมันนอนมันแรงนอนก็นอนเนี่ยนอน
อืม
อืม
ยันว่ากินยาแล้วมันกล่อมนอนจั่งซี้หั้นนะ เดี๋ยวนี้นั่นกลางเว็นหยังก็นอนอยู่บ่
ฮะ
กลางเว็นเป็นหยัง
เหงาบ่
เอามีได้เบิ่งกับเงาอยู่ผู้เดียวมันนั่นค่ำ
แบบ อืม เนาะแม่นแหละ
เป็นเด้โทรทัศน์นี่
อืม อืม
เปิดเบิ่งอยู่บ่
เปิดเบิ่งอยู่
เบิ่งอยู่เนาะ
สาเหตุที่ว่าแบบอยากไปหั้นไปนี่ก็คือแบบเพิ่นเหงาเพิ่นอยู่แต่หม้องเก่าเนาะ แบบบางทีก็บ่มีหมู่คุยหยังซี้นะ คือแบบแล่นไปเล่นซุกสิม่วนหยังซี้ <laughs>
มีขึ้นอย่างเฮียนต่อไปคู่ได้ปะ
อยากเป็นครูบ่
ไปคู่อยากเป็นพยาบาล
เอาเลย
โอ้ อยากเป็นครูอยากเป็นพยาบาลเนาะ
พู้นแหล้วไว้ส่งลูกเรียนซะ
ตัวนี้จบไปบ่ตัวน่ะจบบ่
จบอยู่
นี่ยังไม่จบครับ
จบม.4 เอง
บัญชีบ่
ตัวคือออกซะ
อ๋อต้องมีเงิน
เออ
มีเงินเรียนต่อ
ซั้นบ่
อืม
เพิ่นเรียนฮอดป.3แต่น้อยพู้นเนาะ
แต่ก็พออ่านได้อยู่ล่ะว่า
ได้อยู่แต่ก็เรียนอยู่
อืม
อืม
อันน้ำเสืออันได้สะอ่านได้อยู่บ่
ภาษาไทย
ภาษาไทยเด้
ได้มาได้แต่ไทย
มันก็คล้ายๆกันกับตัวลาวอยู่ใดน่ะ
มีขายอยู่
แบบเดียวกันน่ะ หากอ่านบ่ได้บ่
ได้เนาะ
ลืมไปแล้วเอาของเฮียนถึงก็
แม่น
ใช่ปุ่มนะปุ่มมาแต่บุตร
อืมยังไป
อ่า
ปุ่มเราไปทองฮะ
โบสถ์อยู่บ่ ยังไปอยู่บ่
ไป
อืมวันนี้ก็ไปบ่
ว่านี่เพิ่นบ่มาหับเอา จะไปไปบ่ได้ค่าสูงแล้ว
อืมปกติเพิ่นมารับ เพิ่นมารับเอาบ่
เพิ่นมาหับเอาไปนี่คือก็ย่างไป
อืม
เปิดเป็นบ่โทรทัศน์นี่ ตัวเปิดเป็นบ่
สักยาเจ็บเจ็บพยาน
ซักยา มื้อใดวานนี้
น้ำตาซักเย็บ
มื้อวานนี้
บ่
แต่โดนแล้ว
ซักอยู่ไทยนะ
มือตัวเพื่อนน่ะ
มื้อตก
ตกเฮือนเอ้า ไปเฮ็ดแนวใดคือตกเฮือน
นอนเรื่อยไปเรื่อยมาตุ้ยเยอะ
อยู่ไส
เพื่อนนี่นะ
อยู่หม้องนะ
นอนนอน
มันบ่มีไม้พนัก
นอนท่าได้จนว่าตกเฮือนเจ้าก็ได้
นอนหมีบนอนควงเวลาหลับตานอนควงเลย ตกลงไป
เออ
หลับตาควงไปควงมาบัดตกเฮือน
ตกลงตกลงแบบอึกเลย
บ่แม่นโดดไปจัก
เออ
เลยไปซักยาบัดนี้ อันตกเฮือนกับซักยาตัวใดเจ็บกว่ากัน
อืม
เพื่อนกันเน่นเขาแล้ว
เพราะ
หม้อตายขึ้นเนี่ย
ว่า บัด เห็นได้ยินเว้าแต่ว่าไปซักยาเจ็บบัดตกเฮือนบ่เว้าว่าเจ็บเนาะ
ถ้าเจ็บเลยเนาะตู้ไปยังมึนอยู่นะ
แม่
ว่า
ยังแค้นอยู่เนาะ
นอนบ่แม่นนอนหรือฝันบ่จัก พ่วงไปตกหมอน
กำลังว่าสินอนเอาหมอนมาหน่อยหนึ่งตีนเบ้เท่านั้นหรือกี่บาททั้งนี้
เรือนเพิ่นบ่มีไม้พนักเด้เนาะ
เอ้า ทางนอกพุ่นเนาะ
แม่น
ไปได้ยินข่าวว่าเจ้าโดดเฮือนอยู่บ่ โดดบ่
อยากดูกรถ
อ้าว
เอ้าบ่ย้าน
บ่เจ็บบ่ซะ
บ่ย้านเจ็บแท้
คันว่าบ่ตั้งใจนะเจ็บบ่ตั้งใจโดดนะบ่เจ็บบ่
อ๋อโต
ตุจ้องวะ
โดดเจ้า
รถ
โอ้ยสร้างมาแท้เลย
ว่าแล้วเอ่ย
เจ้าก็เว้าอีแม่เว้าไปแบบนั้นเนาะ
ย้านนี่
โดดจ้องก็เป็นตาเจ็บได้โดดจ้องแบบนั้น
โดดลงเลยเป็นอะไรแบบมันขี้คร้านลงคันไดหรือจั่งใด
พวกไหนเพิ่งดึงผมแม่
อ๋อ
ให้ดู
แบบว่าโดดเฮือนนั่น
เพิ่นดึงผม
ลักไปนะตามเบิ่งอยู่เนาะสิโดดไปเลยบ่
ไปเลยว่าเพิ่นบ่ให้ไปเด้เพิ่นถาม
วันนี้คือได้ยินข่าวว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อโทรทัศน์ให้และสัญญากับเพิ่นว่าสิบ่ไปอีกแม่นบ่
แม่น
สัญญาแล้วเฮ็ดได้อยู่บ่ บ่ไปได้บัดนี้เนาะ จั่งใดก็สิท่าลุ้นเบิ่งนำนะ
แม่พี่ได้ต้มปลาเด้อ กลัวไม่แน่
แมวสิกินต้มปลาวะ
ต้มปลาก็บ่แซ่บบ่จางไงไปกินบ่แซ่บ
ไปเฮ็ดแม่
ไปพุ่นก็ทอดกิน ตัวหนึ่งซัก
ทอดปลา
อืม
ทอดปลาหมูกระทะก็กินอิ่ม
แสดงว่าอยู่พุ่น
ซึ่งกินอิ่มแล้วกุ้มค่า1,000แน่
อืมอยู่พุ
สี่ห้าคนหกคน 1,000
บ่ อยู่พุ่นกับอยู่พี่ตัวได้ม่วน
พุ่นก็ม่วนพี่ก็ม่วนอยู่
มันคนละแบบเนาะ
อืม
อันนี้เพื่อนเราเองเนาะเรานอนนอนอีกนั่งอยู่สบายเกรงใจเพิ่น
เออ
ไปอยู่พุ่นก็เฮ็ดเวียกนำเพิ่นช่วยเพิ่นอยู่บ่
ช่วยอยู่
เฮ็ดหยังช่วยเพิ่น
ถูเรือนถูชานแล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน
เออเพิ่นเฮ็ดเบิดเนาะ
เจ้าก็เฮ็ดได้อยู่เนาะ
แล้วเพิ่นเว้าว่าเรือนเพิ่นเกรงใจว่ะเพิ่นก็ต้องลุกแต่เช้าบ่
เพราะเราเคยอยู่กับบ่เก่งเราไปชีวิตเราตื่นนะตื่นตานะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราบ่เคยเห็นเด้
ไปอยู่พุ่นได้บ่อาทิตย์หนึ่งก่อนนะ
2 อาทิตย์ไป
2 อาทิตย์พุ่นบ่ โอ้คือว่า2 อาทิตย์ก็ไวเนาะแป๊บ
เมื่อ
แม่น
เดียวแม่น
วันจันทร์นี่ไปเอาอีกวันจันทร์
ไปเอายาแล้วกลับเลยบ่หรือว่าพักนำเพิ่นอีก
ฟังฟังเพิ่นเว้าก่อน
เพิ่นให้คำตอบบ่ได้
กี้เพิ่นให้อยู่เดือนหนึ่งพุ่น เพิ่นกินให้กินยาพังมือเดือนหนึ่ง โอ้ยบ่ได้อีกว่าเนาะบ้านเฮาอยู่นี่
กินฮอดบ้านบ่
เดือนบ้าน
อยู่พุ่นเดือนหนึ่ง
ชวนผู้บ่าวมาก็ผู้บ่าวมาบัดพ่อว่าฮักขาเจ้าของก็มาว่ะ
เอ้า
ไปค้าขาลูกชายมาเจ้าของ
พอเพิ่นเว้านะ
มีของแน่ว่ะ ไปฮักได้ขาก็พาเขียนได้ว่ะ เนาะก็เขียนมาฮักขาได้เนาะ
สร้างว่าแท้เนาะ
แม่น โตก็อยากมีแบบอยากมีครอบครัวอยู่บ่โตก็
อยากมีอยู่
อยากมีบ่
อืม
ถ้ามีผู้บ่าวหรือว่ามีคนฮักนี่สิเฮ็ดแนวใดสิไปคือเก่าอยู่บ่ สิแล่น
ไปได้เขาก็หามไปแล้วเนาะ
<laughs> ย้านว่าอยากแล่นไปหลิ้นตามใจตัวเองนะ
เพี่กับผัววันไหนฮะ
ฮะ
กับผัววันไหนตัวน่ะ
นี่แหละใกล้ๆบ้านนี่เด้บ้านพีน
เออวันพี
แม่น
ไปเรียนแอลก็เพื่อนพี่เจ้าก็เลือกได้ว่ะ
อ้า
ที่เลือกอะไร
หลายคนน่ะลิ เลือกบ่ถูก
ที่เลือกใคร
อันนี้แหละเพิ่นว่าสวยเลือกได้เนาะจักความเลือกว่าซั่นจนบ่จักความเลือก <laughs> หลายโพด
แม่น
ผู้บ่าวมีแต่ผู้บ่าวต่างประเทศแล้วบ่
อืมฟังพี่
หมู่คู่ก็ได้ลูกได้ผัวเบิดแล้วเนาะก็ยังมีแน่แหละพอได้ร่วมกันเนาะ
อืม เลยมีหมู่บอกกัน
<laughs>
สมมุติว่ามีผัวนี่พากันไป อยู่ไร่อยู่นาพู้นแหล้วบ่ หากบหาเขียด
ไม่ใช่ก็อยู่ได้ไงหน้าก็ไปไปหาเงินข้าวไปเนาะ
โอ
อื้ ม
ความคิดเราดีอะเนาะ
แม่น
เพียงแต่ว่ายังบ่มีซื่อเนาะตอนนี้
บ่มี
<laughs> ผู้บ่าวในบ้านเดียวกันนี่ก็มักอยู่บ่
จังเขาแล้วไปถามเขา
เอ้าว่าย้านว่าตูมีคนที่มักบ่
บ่มี
บ่มีบ่มีแต่ผู้บ่าวต่างประเทศ อืม
บ่มีสเปก
บ่มีสเปคเพิ่น
มีได้เขาบ่มักเขาเลย
เอ้า
เขาถูกให้ใหญ่เขาบ่มัก
โอ้แม่นบ่ เขาเว้าบ่หรือคิดไปเอง
คิดเองนี่แหละ
เออ <laughs>
คิดไปช่วงสิเป็นแบบนั้นบ่ บ่แม่นบ่จัก จะว่ามีคนแอบมักอยู่จัก
เว้ยจำเขาเนาะ มันไปกับชื่อมันจะเห็นก็ว่าดิ
อ้าวบ่ได้จักว่าอยากน้ำปั่นเนาะ
อย่างน้ำปั่น
จักกับชื่อมาได้ปัญหาเลย
บัดหน้าก่อนเด้อซะเด้อ
ชื่อมาไปชื่อหยังมาก็กิน
โอเคโอเค
โอเคโอเค
บัดหน้าก่อน
คันว่าเอาเงินให้ไปซื้อนี่ไปซื้อบ่ได้เนาะ
อันนี้
ไปบ่ได้เด้
บ่ไรก็เอาแม่แม่เพิ่นไปชื่อให้
อืม
อันนั้นได้อยู่เนาะ
อืม
สั่งแมว
อ้าสะเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อน้ำปั่นจ้ะเนาะ
เนาะ
เนาะเอาไปซื้อเอาเองเด้อ
ซื้อเอา
เออ
ให้อ้าย
เอง
ให้แม่ไปซื้อให้นะ
หรือว่าให้น้องไปซื้อให้บ่
<laughs> ตอนไปเองบ่ได้เด้
กล่องขวด 10,000ดิ
10,000บ่
อยู่วังเวียงกวดถึง30ซองเลย
10,000
เคยไปบ่วังเวียง
ซื้อน้ำปั่นเด้อ
บ่ตะ
ซื้อน้ำปั่น
สาวมะนาวเคยไปบ่วังเวียง
ไป
โอ้
ตัวมีบ่เงินน้อย
บวก
เคยไปฮอดวังเวียงพู้นใดบ่แม่น
ใบหยัง เจ้าอยากได้ใบ
มีบ่เงินเนาะแลกใน
ธรรมดา
ใบหยัง
50,000
ใบหยังเจ้าอยากได้
ใบซาวก็ได้
ใบหยังอันนี้จื่อได้อยู่บ่
ไปเช้ามัน
เอ้า
ใจละลาย
จื่อจักแล้วบ่บัดนี้ ตอนนั้นคือว่าใบอันหยัง
อยู่มีแห้ง หาเงินหาข้ามเงินมาขายเด็กไงมันถึงเด็กในผู้กายกะ
อืม
อืม
สาธุ
ซาว
ตอนนั้นคือว่าใบหยัง2,000 บาทออกใหม่บ่
ซาว
ผมเห็นไป2,000 บาทแล้วนั่นน่ะ50 บาทไป20 บาทเลยนะ
อืม
จะเป็นออกใหม่เรื่อยได้เงินน่ะ
ได้เท่าไรแล้วน้ำมือนะ
ใคร
แม่นบ่
อืมใครอยู่ตัวนี้ใช้เงินเป็นเนาะ
ได้จักพันละ
30
อืมใครอยู่ถ้าจักอยู่
เอาเองเอาให้ตัวไว้ซื้อน้ำปั่นเด้อ
ไปหลาย
20,000
เป็นเท่าไรบัดนี้
40
20
เอ้าบ่แม่นนะ
โอ้ย 60
นับเบิ่งใหม่อยู่
30 40 50
อืม
อืม
50
ถูกต้องบัดนี้
แม่ นับไปนับมาก็ถือ
อืม ใจหลาย
ไว้ซื้อ อยากกินน้ำปั่นบ่
ไม่ใช่เพิ่นไปซื้อให้
ตอนนี้เพิ่นอยากกินน้ำปั่นคอแห้งเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านไหน
<laughs> อยากได้กระแตไปเด้อ
นี่ อยากได้กระแตบ่บัด
เขาไล่แล้วเขาแต่ละ
บ่
ได้แล้ว ตอนนี้ก็ซื้ออยู่
ไล่ก็อยากมาขายได้วันนี้
ตลาดอยากขายกระแตบ
กูผ่านขายเครื่องไหม
อ๋อ อยากกุบร้านขายเครื่อง ขายหยังก็จะเว้ากินนี่
ขายทุกชนิดแหละน้ำปั่นน้ำปินขายทุกอย่างขายเฟอ
อืม
ขายอยู่ในเฮือนนี่
ขายเครื่องแล้วมันจังบ่ได้ไปไสบัดนี้ขายเครื่องอยู่เรือน
แต่ยังหน่อยก็ดิ้นออกมาจากตัวขายเครื่อง
ประดิษฐ์ออกมา
ก็จะไปเขาทำกันทำย้อนของงานดิ
อืม
ที่ออกจากถ้ำไปโบสถ์กัน
อืม
เครื่องมันได้สิขายนะสิท่าอุดหนุน
ฮะ
เครื่องมันได้สิขาย
ให้ผัวก่อน
เอ้า ได้ผัวก่อนพุ่นล่ะ
อืมเพิ่นอยากได้ผัวแล้วบัดนี้ ได้สามีก่อนจั่งทำมาหากิน
ได้ดอกลาวก็คันลาวก็ผู้งามอยู่เนาะ
แต่ก็ว่างามบ่มีเวรผู้เห็นงามบ่ได้ว่ะ
เอ้า
ถ้าสมมุติว่าเพิ่นปล่อยนี่แบบว่าเราอยากไปหลิ้นนี่เราบอกเพิ่นเลยเพิ่นพาไปเลยเจ้าสิบ่แล่นแม่นบ่บัดนี้
คัน
ถ้าสมมุติว่าอยากไปหลิ้นนะเพิ่นตามใจเด้เพิ่นพาไปเด้
เพิ่นให้ไปตามใจไว้ครั้งไปดินใส่กันมาเพื่อนพระเจ้า
เออ
แต่ว่าตกไปแล้วบ่มาบ่เพิ่นจัง
ไปแล้วมา ไม่เชื่อก็นอนบ้านพ่อหมอ
อ่าไปแล้วนอนเลยเพิ่นก็บ่อยาก
ไปแล้วบ่มาเพิ่นก็บ่อยากให้ไปแหล้วเนาะ
อืม โดย
มากับถือกันก็เพิ่นนะ
เอ้า
ไปมิใช่
ให้บ่
ไปเบิ่งก็ถัดหัวแยกคืน
เอ้า เปิดเบิ่งตลกเด้อมันจังนั่นเด้อบัดนี้จังบ่เครียดเด้อ
ถึก
ผู้ไผ่ก็มีร้องเพลงเหมือนครับ
อืมเบิ่งตลกเอาบัดนี้ จังได๋ถ้าซุมเฮาเนาะโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็โดนพอสมควรเลย
แม่น
หรือว่าสิว่าน้องก็
ใครมาน่ะ บุญใช้ อืม
โดย
ค่ะโอเค
ทางเฮาก็สิได้
สบายดีอ่ะสบายดี
ขอตัวจบคลิปนะโดยสบายด
สบายีดี
เลยสบายดี
เลยบ๊ายบาย
อืม